สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้วันนี้มาอีกแล้วนะครับ หายไปนานนะครับ วันนี้เราอยู่ในครัว เดี๋ยวพาไปดูในการทำบะหมี่ราเมงฮอตชิอ่าดูกันเลยนะครับ นี่เลยเราใส่สองซองไปเลยอยู่ในหม้อแล้วกำลังต้มอยู่นี่ โหสองซองนี่เยอะนะ <laughs> นะ เราต้มน้ำซุปไว้เมื่อคืนนี้ ตีนไก่ อ่า แล้วก็อะไรนะ
กระดูกหมู
ดูกหมูตีนไก่ แล้วก็มีนี่ด้วยมีมันด้วย
อืม
แล้วก็มี หัวไชเท้า แล้วก็
มะระ
มะระด้วย ตอนนี้เรากำลังจะใส่น้ำซอสมัน สองห่อสองห่อนะจ๊ะ สองห่อนี่กินได้ประมาณสัก
สามคน
สามคน
สามพ่อแม่ลูก
อืม เดี๋ยวพอคนมานี่ หน้าตาแบบว่า สุดยอด
อ่ะจ้ะยืมมือหน่อยจ้ะ
ยืมมือยืมมือ ยืมมือลิ้มบักเอี่ยม ลิ้มบักเอี่ยมจะทำการคน อืม มีซอสอะไรของเขานะครับแล้วก็ใส่ใส่ลงไป
นัว
ซอสนัวซอสนัว สีสันบอกเลย น่าเจี๊ยะมาก <laughs> อันนี้สูตรเผ็ดนะสูตรเผ็ด
เผ็ดน้ำ
ฮะสูตรเผ็ดสูตรน้ำสูตรเผ็ดดูสีสันนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเผ็ดเผ็ดมาก เผ็ดกลางๆเผ็ดกลางๆเผ็ดกำลังดี เด็กๆที่พอกินเผ็ดได้ก็ยังกินได้ น้องดีว่ากินได้สบาย อ่าดูสีสันนะครับ อือหือพอทำออกมาแล้วแบบว่า
ผักลวก
อ่าเราใส่ผักลวกลงไป ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ใส่ให้หมดไปเลยล่ะ
ไว้ให้พี่น้อยน่ะ
อ๋อ นี่อ่านะครับ สีสัน สีสันสวยงามมาก สีสันน่ากินน่าเจี๊ยะน่าเจี๊ยะอือหือ โอเคนะครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับมาอีกแล้วนะครับหายไปนานสวัสดีครับ